นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามิน เนทันยาฮูเสนอแผนอย่างเป็นทางการหลังสงครามกาซาสิ้นสุดลง ระบุให้อิสราเอลได้เข้าควบคุมพื้นที่ในดินแดนปาเลสไตน์และให้การฟื้นฟูดินแดนดังกล่าวอยู่บนเงื่อนไขของการปลดกำลังทหารในพื้นที่ครับ ในเอกสารแผ่นดังกล่าวระบุว่าอิสราเอลจะยังคงควบคุมความปลอดภัยในดินแดนทางตะวันตกของจอร์แดนทั้งหมด รวมทั้งเขตเวสต์แบงก์และกาซาที่อิสราเอลยึดครองอยู่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปาเลสไตน์หวังว่าจะได้ใช้จัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ครับ โดยแผนการที่มาจากคณะรัฐบาลอิสราเอลเน้นถึงการคัดค้านแผนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ที่เนทันยาฮูมองว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคง และปฏิเสธเงื่อนไขการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ทันทีในข้อตกลงหยุดยิงที่มีหลายชาติร่วมผลักดันในช่วงที่ผ่านมา ด้านสื่อหลายสำนักรายงานว่าตัวแทนฝั่งปาเลสไตน์ที่ได้เห็นแผนดังกล่าว ปฏิเสธที่จะยอมรับข้อตกลงนี้แล้วครับ ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเคยระบุว่ามีเพียงแนวทางสองรัฐเท่านั้นที่จะมีโอกาสในการสร้างสันติภาพระยะยาวในภูมิภาค และสหรัฐมีบทบาทในความพยายามด้านการทูตในการผลักดันเงื่อนไขดังกล่าว หลังอิสราเอลเผยแพร่แผนการดังกล่าว รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนกล่าวว่าการขยายการตั้งถิ่นฐานของอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์นั้นไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศครับ รายงานในกาซาเผยด้วยครับว่าอิสราเอลเดินหน้าโจมตีเมืองคานยูนิสและเมืองราฟาที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา โดยในวันศุกร์กระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์กว่า หนึ่งร้อย คนเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้ยอดเสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสี่ คนแล้วครับคุณนิติการ
ค่ะก็